ตอนนี้ซินเดอเรลล่าโดนแม่เลี้ยงใจร้ายกับพี่สาวทั้งสองกันซีนไม่ให้ไปงานเต้นรำจนต้องมานั่งร้องไห้อยู่หลังบ้าน งานนี้เจ้าชายทั้ง 4 คนจะช่วยซินเดอเรลล่าให้ได้ไปงานเต้นรำได้ยังไง และเจ้าชายคนไหนจะได้เข้าสู่รอบแจ็คพอตไปลุ้นเงิน 100,000 บาทมาดูกันต่อเลยครับ
ทำไมแม่กับพี่สาวน้องสาวฉันถึงไม่ให้ฉันไปงานเต้นรำฉันไม่สวยตรงไหน
เดี๋ยว รายการตลก มันไปเล่าเรื่องเศร้าคนดูเขาก็เปลี่ยนช่องดิเล่าแบบสนุกอะเรื่องเดิมอะแต่เล่าแบบสนุกพร้อมแล้วเริ่ม
ทำไมอะ ทำไมแม่กับพี่สาวของฉันเนี่ยทำไมไม่ให้ฉันไปงานเต้นรำชีวิตของฉันบอกได้เลยว่าเศร้าเศร้าเศร้า เดี๋ยว พอใจหรือยังพอใจหรือยัง
โอเคอันนี้นี่มีเจ้าพ่อต้นไทรอยู่ตรงนี้แล้ว
จะ
ขอเลยขออะไรขอเลย
เทพยดาฟ้าดิน ที่คอยปกปักซินเดอเรลล่า ฉันอยากจะไปงานเต้นรำ ช่วยฉันที พี่เทพารักษ์
โอ้ยมีเรื่องมีราวทีไรต้องมาตลอดล่าสุดได้เสียกับคนสวนตรงนี้ก็ต้องมาร้องไห้ตรงนี้ว่าเสียตัวอีกแล้ว
ถ้าพูดขนาดนี้ เรียกสินว่า เทพรักษ์ขา
ว่ามา
ช่วยยังไงก็ได้
ในเมื่อเจ้าอยากจะไปงานเต้นรำข้าช่วยได้อยู่แล้ว ท่านก็รู้ว่าข้ามีพลังวิเศษเหลือร้ายเสกอะไรก็ได้ อยากได้อะไรก็ได้
มานั่งทำอะไรตรงนี้น่ะนางซิน
อุ้ย
ลงไปนั่งข้างล่างเลย
ใช่
ใครสั่งใครสอนให้แกนั่งตรงนี้ฮะ
อ๋อ
ไม่ต้องพูด
เอาตรงนะมันไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเลยเหรอ
นี่ตั้งแต่ในห้องแต่งตัวแล้วมุ่งจะตบอย่างเดียวเลย
ดูสิคะคุณแม่
แม่ทำไมต้องทำกับซินขนาดนี้
โอ๊ยมันจะเถียงค่ะ
เปลี่ยนเป็นเรื่องต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งได้ไหมคะ พี่ทำไมทำกับหนูอย่างนี้
แม่เดี๋ยวเป็นลมคุณแม่เชิญนั่งค่ะ
ใช่
ฉันว่า
ถ้าขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าเขาทำขนาดนี้
พูดตรงๆนะ ตอนที่แม่ไม่ได้ย้อมผมอ่ะหน้าอย่างนี้ เหมือนแม่มากหันมามองจะยกมือไหว้ตลอดเลยนึกว่าเพ็ญศรีมา
เดี๋ยวก่อนฉันมาถึงแล้วทำไมเธอไม่สวัสดีฉัน กราบตรงนี้
คุณแม่ไม่รู้อะ
นี่ฉันสั่งสอนกี่ครั้งแล้วฮะว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยทำอะไรทำให้มันดีๆไม่ใช่ทำอย่างนี้
คุณแม่ไม่รู้อะไรบางอย่างกับตัวซินใช่ไหมคะ
ก็พูดมาสิจะไม่รู้ได้ยังไงก็พูดสิพูดให้มันเร็วๆหน่อย
ซินพับเพียบไม่ได้ นี่เอาตรงๆนะถ้าสมมติว่าแขนเนี้ยไม่อยู่กับขาเนี้ยซินจะเป็นอย่างนี้
อุ๊ย
โอ้อย่างนั้นเอาเก้าอี้ให้ซินก่อนเอามาเนี่ย
เอาเก้าอี้มาให้ซิน
ส่งมาส่งมา
ลุก
ส่งมา
คุณแม่
เจ็บไหม
ให้
นี่
งานเต้นรำหรือเปล่า
เดี๋ยว นิดนึงนะ เมื่อกี้ได้ยินข้างหลังอะตอนก่อนเข้ามาจะเล่นอะไรดีนะจะเล่นอะไรดีนะ
ยังไงนะเราลอง cover เป็นพี่แอนไหมแอนจะเล่นอะไรดีอะหอมเขาเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ
อุ้ยไม่เป็นไรหรอกพี่แอนเขาเข้าไปแหละเขาเล่นอะไรก็ได้ไม่ต้องมา
โอ๊ย
เหรอคะโอเคค่ะนั่งได้ค่ะโอเค เอาอย่างเดียวนะแล้วลุกได้ไหมแล้วลุกได้ไหม
ท่านพี่ เราอะ
ทำไมซินเดอเรลล่ามีไอ้นั่นด้วยอะ
คุณแม่กำลังจะพูดว่าทำไมซินเดอเรลล่าเรื่องนี้มีกระ คุณแม่คือแอนซีเรียมนะคะ
เดี๋ยวนะท่านพี่ เราอะเอาแอปเปิลอาบยาพิษให้นางซินมันกินไปเลยดีไหม
ดีเพราะพี่ว่านางซินน่ะมันเกิดมาสวยมากผมของมันเป็นสีทองดุจใยไหมหน้าตาผิวพรรณมันก็ขาวกระจ่างใส
เดี๋ยว พี่จะเข้าครีมอีกแล้วเหรอคะ
พี่ว่าเอาแอปเปิลอาบยาพิษตัวเนี้ยพิษแรงมากแค่ขนาดดมก็สลบเลยนะ
ไม่จริงหรอกเดี๋ยวท่านพี่
โอ้
ไปแล้วหนึ่งแก้ตัวแล้วหนึ่งแก้ตัวแล้วหนึ่ง
ยังไม่ได้เปิดยาพิษเลยพี่ ไม่เป็นไรท่านพี่ แอปเปิลเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะสะอาดซินเดี๋ยวเราล้างให้นะ อ่ะ
ซินหิวไหม
ซิน
เหมือนไม่เห็นนะคะเหมือนไม่เห็นนะคะ
พี่เอาแอปเปิลมาฝาก
พี่ก็มีแอปเปิลมาฝากซินจะกินลูกไหนก็แล้วแต่ซินเลย
ซิน
คุณแม่
ซินกินน้ำก่อนละกัน
เดี๋ยวแม่
ซินเดอเรลล่าสลบไปแล้วโดนยาพิษ
ตายแล้ว
แย่แล้ว
ทำยังไงดีอะเทพารักษ์
มีทางเดียวเราต้องหาเจ้าชายมาจุ่มพิษซินเดอเรลล่าให้ได้
เชิญเจ้าชา ย
เชิญเลยขอรับเจ้าชาย
เฮ้ยเจ้าชายมาตั้ง4คนเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนไหนจูบแล้ว ซินเดอเรลล่าถึงจะฟื้นขึ้นมา
แล้วเจ้าชายมีตั้งหลายคนคนไหนที่จะได้จูบซินน่ะ
เพราะฉะนั้นมาตั้ง4มันต้อง
พิสูจน์
เกมบริหารหน้าท้าเจ้าชายตอนนี้ซินโดเรลล่าโดนวางยาสลบครับซึ่งวิธีการปลุกซินโดเรลล่านั้นจะต้องให้เจ้าชายไปจุมพิตกับเธอซึ่งเจ้าชายตัวจริงเท่านั้นเขาจะมีกล้ามเนื้อหน้าที่แข็งแรงส่งผลให้จูบเก่งมากๆเพราะฉะนั้นเหล่าเจ้าชายคงต้องมาพิสูจน์กันหน่อยแล้วล่ะครับโดยกติกาก็คือเจ้าชายทั้ง4คนจะต้องเอาคุกกี้วางไว้บนหน้าผากและพยายามขยับหน้าเพื่อเลื่อนคุกกี้ลงมาให้เข้าปากให้ได้โดยเจ้าชายคนไหนงับคุกกี้ได้ช้าที่สุดจะต้องตกรอบไปนั่นเองครับ
เจ้าชายตัวจริงที่จะช่วยซินเดอเรลล่าได้จะต้องเป็นคนที่จูบเก่งคนที่จูบเก่งก็คือคนที่มีกล้ามเนื้อปากที่ดีมากๆคุณเงยหน้าขึ้นมาแล้วคุณ move คุกกี้ตรงนั้นอ่ะ เข้าปากได้โดยที่มันไม่หล่นชิ้นเดียว ได้ปุ๊บเข้ารอบเลย
โอ้โห
ทำได้คนสุดท้ายตกรอบ
เย้
ได้ หน้าผากครบหมดทุกคนพร้อม เตรียมตัว เริ่ม
เริ่มแล้วครับเบอร์1นี่ขยับหน้าใหญ่เลยนะครับ
เร็วๆ
ส่วนเบอร์2นี่ติดอยู่ตรงโหนกแก้มครับ นั่นครับเบอร์4ล่วงไปแล้วครับต้องวางอันใหม่ครับ ทางเบอร์5นี่ยังไม่ไปไหนเลยครับติดอยู่ตรงคิ้วอยู่เลยครับ
เบอร์หนึ่งใกล้แล้วเบอร์หนึ่งใกล้แล้วใกล้แล้ว
นี่ครับเบอร์1เข้าปากไปแล้วครับสบายสบายครับ แม่เบอร์5ที่เผลอแป๊บเดียวเข้าปากไปแล้วครับเมื่อกี้ยังติดอยู่ตรงคิ้วอยู่เลยครับแม่ไวจริงๆฮะ ตอนนี้เหลือเบอร์2กับเบอร์4ครับใครจะได้ก่อนกันครับ
เอาวางใหม่
จะเข้าแล้วจะเข้าแล้วจะเข้าแล้วจะเข้าจะเข้า
โอ้ได้แล้ว
แล้วก็เป็นทางเบอร์2ครับเข้าปากไปนี่นั่งยิ้มเลยครับ
เจ้าชายเบอร์4ตกรอบ
ในเมื่อเบอร์4ตกรอบ ผมในฐานะเป็นเทพ ผมให้สิทธิ์เจ้าในการจุมพิษจริงๆกับซินเดอเรลล่า
เดี๋ยวค่ะ ไม่ถามซินก่อนเหรอคะ
งานพวกเราอ่ะก็ได้เวลาไปงานแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ถึงเวลาแล้วถ้าอย่างนั้นท่านเทพรักษ์
ว่า
เสกรถฟักทองมาให้พร้อมเลยเราจะไปงานบอลรูมแล้ว
แน่นอน
เฮ้ย
ไปกันเล
แม่เทพารักษ์นี่ไม่ธรรมดาจริงๆครับเสกรถฟักทองมาได้เฉยเลยครับทำให้ทุกคนได้นั่งรถฟักทองไปงานเต้นรำกันยกเว้นแค่เจ้าชายเบอร์4ที่ไม่สามารถผ่านบทพิสูจน์ไปได้ต้องตกรอบกลับบ้านไปก่อนส่วนเจ้าชายที่เหลือทั้ง3คนจะต้องเจอกับบทพิสูจน์อะไรในงานเต้นรำและใครจะผ่านบทพิสูจน์จนได้เข้าไปลุ้นเงินแสนช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ